โรงเรียนวัดวิเศษชัยชาญจัดพิธีเกี่ยวข้าวในโครงการ ข้าวของหนู ข้าวโรงเรียนเพื่อชุมชน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 มีนาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในพิธีเกี่ยวข้าวในโครงการ ข้าวของหนู ข้าวโรงเรียนเพื่อชุมชน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ณ แปลงนาสาธิต ของโรงเรียนวัดวิเศษชัยชาญวิทยาคม อำเภอวิเศษชัยชาญ นายมงคล บกสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคม ได้กล่าวว่า การจัดโครงการข้าวของหนู ข้าวโรงเรียนเพื่อชุมชน เป็นการดำเนินโครงการโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้แก่สำนักงานเกษตรสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยได้รับความร่วมมือของโรงเรียนจำนวน 11 แห่งเข้าร่วมโครงการ เพื่อต้องการให้เยาวชนได้รับการปลูกฝังเรื่องการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องของการปลูกข้าว การสีข้าว และการวางแผนการตลาดในการจำหน่ายข้าวของโรงเรียนด้วยตนเอง โดยได้ดำเนินโครงการแล้วเสร็จทุกประการ ซึ่งผลของโครงการเป็นที่น่าพอใจที่เยาวชนสามารถเข้าใจ และนำความรู้ที่ได้นำไปปรับใช้ที่บ้านหรือภายในชุมชนของตนเองต่อไป